สวัสดีครับช่องพี่จิ๋ว
Test test
Street Vlog นะครับ
ตอนนี้เราก็ถึงหมอชิด2แล้วนะครับ ตอนนี้เวลา2 ทุ่ม
เย่2 ทุ่มแล้ว
เราจะขึ้นรถ3 ทุ่ม
ใช่ เรามาก่อน2
คาดว่า
ชั่วโมง
จะถึงผานกเขาตอน4 ตี 4นอนกันยาวๆครับ
ไปครับ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ครับ ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้เราก็มาถึงผานกเขาแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
น
จุดเด่นของมันอยู่ตรงไหน
ี่ครับมันเหมือนนกเขา นี่หัวมัน
นกเขาไม่ใช่นกเรา
เราก็ไม่รู้เวลาเนาะ
รถมันก็มีไม่รู้เหมือนกันคนจองให้จองอย่างนี้
60ไม่ต้องเสียตังค์ครับไม่ต้องซื้อบัตร60เที่ยวฟรี
ไปตั๋วมาแล้ว เอาติดแล้ว ตอนนี้เราก็จะ ไปเดินขึ้นกันแล้วนะครับ โทรศัพท์พี่เองโหยเป้ขอบคุณ ว่าแล้ว
ดีแล้ว
จะติดน้ำหนักให้ทุกใบกิโลกรัมละ30 บาทจ่ายกันที่ลูกหาบเลยนะคะ
ครับผม ขอท่าเย่ด้วยครับ
ยังไม่เทเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
มาจากจังหวัดไหนครับ
วัย67
มาจากจังหวัดไหนลูกมาจากไหน วอร์มอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงวอร์มครับ
วอร์มเหรอ
นี่แค่วอร์มนะ
อ๋อข้างบนเนาะ
ตายแล้ว
ไปไงคะ
เห็นป้าเขาไหมเขาเดินขึ้นมาน่ะป้าเขานั่งอยู่แล้วเดิน
อากาศไงกินไป2 จาน เดี๋ยวข้างบนก็มีอีก ไม่ไหวจริงๆนะ
จะตายกันหมดแล้วครับ ซัม
ซ้ำแหก
แฮก
แฮก
ต้องเอา
ทาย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 
ต้อง energy ด้วย
แฮกจริงๆ ซ้ำต่อไปซัมบอลอีก700 เมตร
หลังแฟร์หู4 กิโลเลยเหรอ มีเฉาก๊วยมีน้ำแข็งใสด้วยเอาป่ะ น้ำแข็งใสมีเอาไหม
ของกินเยอะแยะ
อะไรบ้าง
งั้นเอาเป็นเฉาก๊วยกับวุ้นมะพร้าว
ได้ค่ะ
เป็นน้ำมะลิ ทำร้ายผมนะฮะ
ทำร้ายเลยครับ
ให้แบกเป้นะฮะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมครับ จะทำให้
น้ำหนัก16 กิโลกรัมนะฮะ
คนนี้ยังไม่บ่นเลย
ใช่
เพราะเขาไม่แบกที่อะไรเลย
ตอนนี้เราก็ถึงซัมกับกอกแล้วครับ
กกอก
อ๋อไม่ใช่อ่ะ กกกอก ผ่านไปกี่กิโลวะ
ตอนนี้ 2.2 กิโลแล้วครับ
2 โลนิดๆครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ
2 โลเองเหรอ
ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า
ถึงแน่
ครับ เอ้ยใช่ป่ะอันนี้คือต้นเดฟครับ ที่เขาชอบเอาเมจิกมาเขียน เป็นตัวหนังสือ
อืมเต็มเลย
ตอนนี้เราก็ถึงซัมที่2ที่มันมีร้านค้าแล้วนะครับ
ชื่อซ้ำว่าอะไรนะกกอกเหรอ
ใช่ไหม น่าจะใช่ อยู่ข้างหน้านี่เองครับ อีกไม่ไกล เรามาเอาใจช่วยเพื่อนของเรา ที่แบกน้ำหนัก หลายกิโล
16 กิโล
ขึ้นวันนี้อยากจะบอกเลยว่า ไม่ได้เห็นป้ายซ้ำก่อนนะ เห็นนั่นก่อนแดงโซดาก่อนเลย
แดงโซดาก่อน
นี่ไปเรื่อยเลย
เย้ยังเฟี้ยว อ๋อ
ก็พามาเที่ยวร้าน ตอนกลางคืนครับ โดนสูบเลือดไปครับ
ลองกรีด
ยังมีอีกเยอะ
บอกอยากกินหมูกระทะ
พามาเชิญชมตลาดนัดก่อน เห็นตลาดอุ่นกูลืมปิดไฟ ตลาดวายซะก่อน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ตรง สุดาครับ ชื่อเต็มๆโยนไปแฮร์รี่นะ
วิวดีวิวดี เย็นนะ
โคตรเย็นอะ
ไปค่ะ
มาหาเครื่องทุ่นแรงก่อน เรามี หลากหลาย สีสันให้เลือก
จอดรถไว้แล้วก็เดินลงไปเที่ยวได้เลยนะครับ แล้วก็กลับมารถนะครับ ไปสระโนดาดพอถึงสระโนดาดเนี่ยพี่จะมานาน้อยก่อนก็ได้หรือตัดขึ้นเหยียบเมฆเลยก็ได้เลือกใช้เส้นทางได้เลย แต่ว่าบางช่วงที่มันแฉะ จูงบ้างเป็นบางช่วง ไม่ต้องไปฝืนปั่นลุยเผื่อบางทีมีรอยล้อรถใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจมนะฮะพอถึงหน้าผาแล้วก็ค่อยเลียบผาไปหล่มสักทางนี้ถ้า
กดไปเรื่อยๆครับถ้ารู้สึกว่ามันพอดีเท้าเราแล้ว พอครับผม ถ้ามันหนักไปก็ให้ดันตัวล่างครับผม ถ้ามันเบาไปก็แค่กดเข้าหาตัวก็แค่นั้นครับ
ใช่ครับ มาพักกี่วันครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ เห็นตามภาพแพรพิ้วๆมา
เอ้ย ภาพเลย จะลงหรือเปล่า
น้ำตก ธารสวรรค์ครับ อันนี้ น้ำตกอยู่นู่นจะพาเข้าไปดู
ไหนดี
นี่นะครับ นักปั่น
ไปเลยนำเลย
ไม่
นำไปสิ จะตามหลังเดี๋ยวก็หัวทิ่ม
ดูที่ไหน ขาลมใส
ตอนนี้เราก็อยู่ผาเหยียบเมฆนะครับ เป้กำลังจะพาไป หล่มสักนะครับ
Let's go. แล้วก็จะดักกินพวกแมลง
มันขนมครก น้องผมจะเอาถือแน่นอน อ๋อปั่นจักรยาน
เออ ลม สวยลมเลย ไปไหน
ผ่านมาตอนนี้แบบว่าเอา3ล้อออกแล้วเหลือ2ล้อ เด็กถอดล้อไอ้เด็ก
ไปใกล้ๆกันหน่อย
2 กิโลนะครับโค้ชไหวเหรอครับ ไปซ้ายเลยซ้ายเลย
บาย ถ่ายเราด้วย
ขาตั้ง
เอาขาตั้งขึ้น
นี่หยาดน้ำค้าง
ต้องสังเกต
ถึงเวลาอาหารนี้แล้วนะครับสำหรับ ผู้กล้าของเรา
โอ้โหข้าวเหนียวขนาดนี้ลดน้ำหนัก
คือ ส้มตำเอ้ยนี่อะไรอ่ะ
กระถิน
กระถิ่นมันเป็นใบไหมเหรอ
มันเป็นฝัก
ข้างในมันจะเป็นเม็ดๆถ้าใบก็มัน
อยากกินโออิชิ
ตอนนี้เราจะเดินทางกลับ
กลับแล้วนะครับ
เต็นท์กันแล้วนะครับ ถ่ายรูปกันเต็มอิ่มแล้ว ท้องก็อิ่มแล้ว
คุ้มไหมเอาขาตั้งขึ้นด้วย
วิวสวยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเก็บจุด
โอ้เลี้ยวหนาวด้วย
พี่จิ๋วเป็นคนที่ขี้ไวมากเลยแป๊บเดียวเอง
ที่เรายังไม่ ได้เก็บ มีแต่เสียงเฮ้ยให้นะครับตอนนี้ก็26 กิโลแล้วนะครับ
อ้วนลงรูปไปใครก็อยากมา
พวกเราก็กำลังเดิน ทางกลับ ที่พัก ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ โลนึง โลนิดๆก็จะถึงแล้ว
นิดเดียว นิดเดียว
เราเดินมากี่โล
ตอน2 โล 2.4
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ เอิร์ธสะพายเป้ด้วยนะครับ
แต่คิดไปคิดมานะพี่จิ๋ว
อันนี้มันเป็นกิ้งกือชนิดหนึ่ง
วิดีโอด้วยเนาะ
นี่นะครับไส้เดือนยักษ์หรือเรียกอีกชื่อว่า
งูดิน
สเน็กพื้นดิน
มันเป็นตระกูลเดียวกับ กิ้งกือ
เฮ้ยสนุกอะ ได้เจอเหมือนเขากระโจมเลยแบบนี้ อ๋อไม่ใช่ทาก อันแน่ฉันเจอไปตัวหนึ่ง
นี่ครับเรา ถึงที่พักแล้วนะ
แต่
ไหน
ครับ
แห้งแล้ว
อะไรแห้งแล้ว
ทาก
นักเรียนรายงานตัวหน่อยสิครับ มาครบไหมครับ
มาครบครับ
มาครบค่ะ
<laughs> ปลอดภัยทุกคน อาจจะมี ฟกช้ำน้ำเขียวบ้างเล็กน้อย นี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
ตรงนั้นมีสะพาน
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะที่เราอยู่
สา
วันที่3ครับ วันที่27 เราก็จะไปเส้นทางน้ำตกกันนะครับ
เท่าลุงเลย
โดยมีระยะทางตามนี้เลยครับ
อืมตรงนี้
3 โล สุดท้าย 3 โล ชิวๆ ลงไปถ่ายตรงนั้นได้นะ
ไม่ทันเวลาล่าพี่เตี๋ยว4-5 รอบ
ไม่คือเราถ่ายรูปแบบประเดี๋ยวประดาวว่าได้ อย่าอยู่แต่ละจุดนานเกินไปอ่ะ ถึงแล้ว อันนี้น้ำตกเพนพบเหรอ เพนพบ
มีเสือรอบตอนแรก
บินซะกูใจแป้ว
อ๋อ
ใช่